ปาด นิ่งมากเลย ฝีมือ
โอ้มันเลียดไปละ
ฝีมือมาก ฝีมือ ฝีมือสุดยอดมากเลย สินร้อยลาย
ประมาณบ่ได้ลงหอดโทรศัพท์เลยจ้าไปหามา พ่อแม่บ่อยู่แล้วหิวข้าวโพด คันเขาอยู่แล้วเขาให้ให้มันกินอยู่
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งแม่สนองใจดีนะคะ เราตำหูกแล้วๆแล้วปาดเรียบร้อย ปาดสัง ปาดกกหรือปาดสังนี่
สั่ง
ปาดสัง อันนี้คือสัง เพิ่นมัด
สั่งไว้
สังไว้ถ้าต่อ
ถ้าต่ออีกหูใหม่
อืม เก็บขี้ออกดีดี ปานีตขนาดเลย หวีมาแล้วมันที่มาทอนๆกันแม่นบ่ป้าเท่ง
แม่น
อืม
มันเฮ็ดสั่นโพดแล้วมันเลยติดขี้
ใช่ ยิดสั่นพุ่น มันมอนดีมันเบิกดีเลยตำจนว่าเอา
ถอดหัวพร้อม ถอดหัวเลย
เก็บ จำหัวเลยติ
ถอดไม้นี่ละออกเลยนะ โอ้ยบ่ได้มาพ้อเนาะตอนไม้จำเนาะถอดนี่ออกเลยนะ
บ่ได้ว่าพ่อ มาบ่ทัน
อืมขี้ได้ติดเลย
มาไม่ทัน
ถอดหัวเลย
สิพามาเบิ่งสินลอยลาย สินลอยลายพี่น้องเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวมัดนี้ไว้ก่อนยายสองแล้วก็มื้อรุ่นฉันก็สิมาแกะมัน
เดี๋ยว มัดสังไว้อั่น
ฉันมัด มัดตั้งไว้ก่อนนะ
สินลอยลายอ้าตัวคืองามเด้อนี่แหม มาสินอันผู้ใดมัดให้เจ้านี่ นี่แหม ลายตัวลายตัวนี้แหม
ยายสอน
ติ อืม
มัดนี่ก่อน พอดีละเดี๋ยวเจ้ามาปาด
ลายอัน ลายอิหยังน้อคือเอิ้นลายอีตัวนี้ลายโซน โซ่โซ่กับเขียนลำโขงติ ถ้าเบิ่งมีรอยลาย
สั่งไว้ก่อน
มีรอยลาย ขันอันนี้พร้อมติ
ก่อน
จะขันเฮ็ดหยังดอก แต่ขันก็งามคนละแบบ
บ่คันบ่ขันมันสิติดกันมันสิบ่งามมัน
ฉันว่า คันบ่ขันมันสิบ่เห็นอันนี้แหมพ่อเท่ง
เออมันสิบ่ซักนะ
นี่ คันบ่ขันมันสิเป็นมีต่อกันเลยเลยเด้
แม่นมันสิบ่งามฉันว่ามันสิบ่สะ
ติ ก็งามคนละแบบเนาะ
มันก็สิงาม ว่าฉันเห็นยายอั่น ฉันยังนุ่งมาแล้วฉันว่ามันงาม
ติ
มันบ่สะ เพราะว่าเราอั่นใช้หลอดเดียวห่าลางอันก็ตาบ่เท่ากัน
อืม อันนี้ก็ลักคนหูกรุ่นใดนี่
ว่า
ลักหักเบิดแล้ว เหลือแต่หู
สมัยเก่าตะปุตะปู
ลักตะปูตะปู
แต่รุ่น ตาอหย่างกระปู่ย่าตายายสิ
เสริม ปู่ย่าตายาย
แล้วก็ต้นเตื้อปลายไปพวก
ตะกี้ตะกี้มันก็สิมีเบิดเด้หูเนาะหูจังซี่เนาะมีเบิด
มีเบิดวันนี้เราว่าเราเอาไปไว้ยามใด
หูจังซี่ก็สิมีเบิด
อืมลูกบ่สามารถจะไปตำจนมาหักเบิดจนว่า
หลุดออก
สั่นกันเอาไว้นี่แล้วสิ อีกก็ได้กองคือ
แต่อุปกรณ์การแสดง
อืม
อุปกรณ์การตำ หอยเป็นหลักอยู่
ว่ามีไปซื้อมัน หลอดขายหลอดนี้ เป็นที่ไปเยอะ
สั้นไม่เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่แบบเดียว นี่ นี่นี่นี่หนีบได้บ่เนี่ย
มาบ่ทันตอนสั้น เพิ่นสั้นแล้วสั้นแล้ว นี่คือส่วนที่เพิ่นสิปาดออก ไม้ตัวนี้รัดไว้แล้วก็ตำตำไว้อีก รัดไว้อีกเทื่อนึง มันติดกับเขียวฟืน นี่ลักษณะ
มีทำที่
ปาด
แตงโมนะครับ แตงโมเด้อ
นิ่งมากเลย
โทรศัพท์ห่างกันแรกได้
ฝีมือ
โอ้มันแบกไปแล้ว
ฝีมือมากเลย
โมหวานหวาน
เออ ขนาดกากียังสวยเลย
แตงโมสุโขทัยเปลือกบางเนื้อแน่นครับ แตงโมนะครับ
แป๊บ
แตงโมหวานหวาน อยากกินแตงโมหวานหวานเออเอาควักเอานะครับ เปลือกบางๆเนื้อแน่นๆหวานเจี๊ยบ เออเอาควักเอานะครับ
นี่ก็บ่หลุด
โอ้มีเสเลยว่ะ เที่ยงที่รีเลย <laughs> ตัดขาดแล้ว อันนี้ก็ถัง ถังรักษาหน้าพระ
จังได๋บัด แบกไปพุ่นบ่
พันออกรถตัว
แบกไปพุ่นบ่ แบกไปพุ่นบ่
นี่สิเอาออกออกไว้หุ่นไว้เฮาสิมันสิบ่ได้เปื้อน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจักจักตรงนี่ หกผืน เฮ็ดลอยลายจากผืน เออลอยลายสองผืน โอ้ยเย็นดีปะ
ถึงหูเลย
สวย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  ไปเบิ่ง โอ้โห อีหล่าถือถือให้ยายด้วย
จะตายก็ได้
สวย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 
ตายก็ได้งามบ่
โอ้
งาม
มันคำเหรอแสงบ่พอ
เอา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 ไปทั้งคุณไม่ใช่สอง
งาม
ลากไปทั้งคุณ
อ้าโถเยี่ยมยำยาบออกมา
เตรียมนี้เนาะแก้สีนี้
ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับท่าน ส่วนมากสิเป็น ลายตะขอ เคี้ยผ้าสลุงแค่นั้นติ
เอาของยายสวนตาย
เออ เคี้ยเก่าเป็นผ้าสลุง
อันนี้
ใส่มาใส่สิน
ตามลง
อือหือ วันนี้ก็ปาดทั้งกำพันออก
ไม่ก่อน
นี่กำพัน
ลงมาเจ้าขายบ่ประเต็มบ่ เจ้าจะขายส่งตัวใดขายแหน่ขายแหน่บ่ไว้ให้ลูกให้หลาน
เจ้าก็บ่ขายเนี่ยนะ อืม
โอ้เจ้ามันก็น่าดีเนาะทำไม
อืม
ขายแหน่ขายแหน่
เป็นห้อยไม้กำพัน พัน โอ้สิลอยลายนี่สะอ่อนแท้เนาะ
งามบ่
โชว์ลอยลายด้วยเหรอ
แบบไร
ร้อยลาย
เจ้างามบ่ขายได้
งาม
งามเนาะอืมกล้องเจ้างามเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
กล้องงามคือสินงาม
สินงาม
โคนก็กี้พุ่น
อ้าโถงามแท้วะ
งามบ่
เดี๋ยวยำยำอยู่ สวยสวยสวย อ้าโถ ฝีมือ ฝีมือสุดยอดมากเลยสินลอยลาย น้องมาเบิ่งทางนี้ งามบ่เหลี่ยมบ่ เหลี่ยมบ่ อ้าเหลี่ยม อันนี้คือลายอย่าง
งามเนาะ
แต่ละลาย
อืม
แต่ละลายเพิ่นเอามาใส่กัน
อืม เราขันน่ะมันจะ
อืม
ถ้าเราบ่ขันนี่
ทั้งลาย
น้องจองไว้แล้วตรง
ทั้งลายตะขอตัวเอ็ด
เออ มี ถ้าเราบ่ขันนี่มีมันสิบ่สะกันเนาะเราสิบ่
อืม
เออแล้วมันสิบ่
แตงโม
กลายเป็นมี
งาม
หวาน
ขัน
อืม
ซุมื้อนี้เพิ่นเอิ้นมีร้อยลายเนาะ
มีหลายๆแต่ว่าถ้าเราบ่ตัวนี้มาขันน่ะมีมันสิบ่สะกัน
อืม
แตงโม
มันสิบ่
อืม
หวานๆเลือกเอาควักเอา
แม่นอยู่ สิติดกันเป็นพืชโลดติ
เออมันสิติดกันไปเลยแล้วมันสิบ่สวย
แตงโมนะครับไม่ได้กินบ๊อบ
อืม โอ้
เฮ็ดแต่อย่างลงมาปวดเห็นตรง
ตรงใหญ่ใหญ่
ป๊าด
เนี่ยตรงตรงเดี๋ยว
สองตรงสองตรง
ที่ว่ามันตรงเดียวสองตรง
ปิดนะเปียงหนูเปิดตัวไม้เปียง
<laughs> ตัวนี้แล้วมันเย็นดี ป้าสินร้อยลายแม่มางามแท้ ขายให้จากพื้นเนี่ย ทุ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 
เป็นคนมา
ยายบอกว่ายายบอกขายค่ะ
ไก่สันแน่ไก่สันแน่
อาจู้จี้ซื้อเนาะ
อันเดีย
น้องน้องจองไว้แล้ว
เออน้องจองไว้แล้วน้องเอาผืนไหม
ยายสิเฮ็ดอีกอยู่เพราะว่ามันเหลือยาย
น้องเอาผืนไหมยายเสียอีกอยู่
ใช่แล้วมัน
เออน้องนี่หาแพงเลย มียายเห็ดเป็นอยู่
มันแปด แปดสีแปด
แปดแปดลายตีสลับกันเนี่ย
แปดลาย
หัว
เทียน
ทั้งตะขอทั้งเจ้านางอันนี้มันเออเอออันนี้ ลายอย่างเนี่ยสุน
นาคน้อย
นักน้อยเต
นาคน้อยกับเขียวนาค
เอออันนี้ล่ะ
อันนี้อหย่างของยายพัดก็บอกว่า นาย
อืม
แนวใดบุตรยายพัดละว่าอยู่
อันนี้อันอันนี้ลายลาย
เออไล่
ลายโซ่
ไล่ไล่สู่
โซ่สลับอีหยัง
ไล่ไล่ถูก
ไล่สู่อันนึงไล่ตะขอ
เออลายตะขอ
เอออันนี้ไล่ตะขออันนั้นไล่สู่
ใช่แล้วมัน
อืม
เอาไปสู่
อันนี้อันนี้ก็ตัวเดียวกันเด้เนาะแต่คนละสีเนาะ
บัวคนละตัว
ไม่ไม่แม่นโอ้คนละตัวอีหลี
คนละตัวเอออันนี้สู่อันนี้ตะขอ
อันนี้บ่แม่นลายสวรรค์เบียงติหึ
จักจักตัวไล่อย่างนู้นเนี่ย
สวรรค์เบียงสลับกับอันโซ่
งามแน่ๆเนาะว่ามันสิบ่งามเนาะ
งาม
ปาดดอกมันงามอยู่เนาะ
อืมว่ามันหลายสีแม่บัดนี้อัน
ไปรีดแห้งเศร้าเป็นข้องกำพันแห่งสีงาม
อัน อันสีสีคล้ายๆกันนี่ฉันก็ เรียกเขียนเลขหนึ่งเลขสองไว้ <laughs> มันสิลืม
อันไล่ไล่ตามเลี้ยงสีเลยติ
สั่นบ่ได้เออไล่ตามที่เขาเขียนไว้เพราะว่าสีสีมันค่า
เออ บ่ได้ว่าจับหลอดใดมาใส่ก็ได้ดอกว่าติ
บ่สีมันค่ากันสีแดงหนึ่งหนึ่งตัวนี้ บ่แต่ละหนึ่งหนึ่งตัวใด
มีลายได้สองตรงมีโอ้มีอันร้อยสี่
สองห้องพันถึงมันสิได้ตรงกว่าสองตรง
ร้อยเดียว
อันนี้เกล็ดขาว ออกเงินเลยเนาะมาใส่กับเคียนี่ เกล็ดเพิ่นออกเป็นสีเงินเงิน โอ้
ว่ามันสิบ่งาม
ลายตะขอพระราชทาน
งาม
ตะขอลาย นี่เคี้ยวน้ำตาล ตำสีดำ
เดี๋ยวเรียกคนถาม
ตัวเม็ดบักขาม
ย้อมละ อันนี้สิย้อม อันเขียวสีดำกับมันเลยสอง
<laughs> สนิทดำไว้นั่นฉันบ่มีเวลาหดเดี่ยวง่ายดอกสันนะ
เบิ่งดอก
หาทายของ พี่น้อง สู่พี่น้องเบิ่ง ของเจ้าของบ่แล้วไง อันนี้ลายอย่างลายเจ้านาง
อยากไล่อยู่
เจ้านางดิเนาะ
อ้าตรงสิตรง
อืม
อืม
ไปรีด
ให้เองชมเอง
รีดคล้องกำพันให้มันเรียบมันจะสวยมากเลย
ตรงนี้ตรงไงตรงนี้
อืมแล้วเขาเป็นว่าเสนอตรงไหน งามบ่ลายนี่
งาม มันก็งามไปคนละตรงคนละแบบเนาะแต่ละสีแต่อย่างมันก็มีเสน่ห์ของมัน
ถ้าลายไม่ ไม่สำคัญเนาะ
มันก็สรุปแล้วมันก็เป็นศิลปะ
งานก็เจ้า
ของของของคนงามคนก็บอกมาให้เขาเลย
แม่น
เพราะว่าตัดแล้วงามๆเลย
งามเลย งาม
ตอนตำมันบ่ค่อยงาม
ชอบเขาไปรีดไปหยังเนี่ย
ปาดแล้วนี่งาม
เออ
มาวาง
งาม
แต่ว่าบอกอันงามเอ้ยกูก็ไปตัดไม่เป็นเลย อ้าตรง
<laughs> ตรงสินตรงใหญ่นะปานผ้าสลงคนอ้วนนุ่งอรด
น้ำว่าแม่เฮ็ดตรงใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้มีแต่คนอ้วนแล้วเมียแว่นกับผู้ใหญ่มันกับผู้ใหญ่ เลยบอกแม่เฮ็ดตรงใหญ่ๆ
จักลักนี่
ข้างนึงหกข้างนึงเจ็ด
อืม
วันนี้เขาสั่นได้เด้ สั่นถอดหัว
ก็เลยได้เต็มที่เลยเนาะ
มันได้เต็มที่ทุกอย่างสิปาดค่าที่เด้ อันนี้ถอดหัวเลยเหรอเนี่ย
เออ
ก็ลุกก็พูดอย่างนี้
ฮะ
ฮะ สีสีละหลอดพอดี
สีละหลอด
สีละหลอดแล้วก็ขันเลย
แม่น
แปดหลอดแปดลาย
เสียหลาย ปาดเอาเรื่องงามอยู่เนาะแต่ตำมันสิงามบ่เนาะปาดเอาเรื่องงาม
อ่าเขียววงโซนเขียว
เขียวขึ้นอยู่เนาะ
อ้า สวยเถอะวะ
เราใส่งามงามมันกล่องงามงามเหมือนกัน
ตะขอตะขอนี่ก็งาม
งามเนาะ
จะบอจะแบะอยู่
เสร็จ ลูกเฟ้นขาย
งามเนาะ
ผู้เขาน้ำมากเลยเห็นว่าซื้อเอาของเขา
ไอ้ว่ายายส่งมาขายสันนี้ขายสันนี้เจ้าสิขายตรงเท่าใดมันบ่ได้ขายดอกจำไว้เขาเอามาจองแล้ว
ยาย ยายนะว่า